Nokia 5G รุ่นประหยัดมาแน่ พร้อมใช้ชิปรุ่นใหม่ Snapdragon 690 รองรับ 5G ได้ทั่วโลก อาจเปิดตัวเร็วๆนี้ Nokia 5G รุ่นประหยัดมาแน่ พร้อมใช้ชิปรุ่นใหม่ Snapdragon 690 รองรับ 5G ได้ทั่วโลก อาจเปิดตัวเร็วๆนี้ เรียกว่าทาง Qualcomm เพิ่งจะเปิดตัวชิปเซ็ต Snapdragon 690 มาแบบสดๆร้อนๆเลยนะครับ โดยเป็นชิปเซ็ต 5G ราคาประหยัด ซึ่งแน่นอนว่าผู้ผลิต Smartphone หลายแบรนด์เตรียมนำชิปเซ็ตรุ่นนี้มาใช้กันแล้วครับ และหนึ่งในนั้นก็คือแบรนด์โนเกียนั่นเองครับ โดยจูโฮ ซาวิกา หัวหน้าฝ่ายผลิตภัณฑ์ของ HMD Global ได้เผยข้อมูลของ Smartphone โนเกียรุ่นใหม่ที่ใช้ชิปเซ็ต Snapdragon 690 และยังยืนยันอีกว่า Smartphone รุ่นนี้จะรองรับ 5G ได้ทั่วโลกครับ และจะมีราคาที่ถูกกว่า Nokia 8.3 5G ที่เปิดตัวไปก่อนหน้านี้อย่างแน่นอนครับ แต่ยังไม่มีข้อมูลว่า Smartphone รุ่นใหม่นี้จะใช้ชื่อว่าอะไรนะครับ แต่มีโอกาสที่จะเป็น Smartphone รุ่น Nokia 6.3 หรือ Nokia 7.3 ที่ก่อนหน้านี้เคยมีข้อมูลว่ากำลังพัฒนาอยู่ครับ และด้วยการโปรโมทที่เน้นการรองรับเครือข่าย 5G ได้ทั่วโลก จึงมีโอกาสที่จะเข้ามาเปิดตัวที่ไทยด้วยครับ ชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon 690 เป็นชิปประมวลผลระดับกลางรุ่นต่อยอดของ Snapdragon 675 ที่ผลิตด้วยสถาปัตยกรรมระดับ 8 นาโนเมตร บนหัวชิปครับ มีการติดตั้งโมเด็ม X51 ที่รองรับเครือข่าย 5G ได้ทุกแบรนด์ที่ย่านความถี่ต่ำกว่า 6 GHz ทั้งแบบ Standalone และ Non-Standalone โดยตัวชิปมีความเร็วในการประมวลผลสูงขึ้น 20% และประสิทธิภาพการประมวลผลกราฟิกสูงขึ้น 60% เมื่อนำไปเทียบกับชิปเซ็ตรุ่น Snapdragon 675 ครับ